ทุกคำบ่นว่าคือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนักกลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาววรัตยาทองพิเศษ ตัวแทนคณะครู ในฐานะที่ทำงานร่วมกันกับแม่ครูสา ตลอดระยะเวลา สิบ ปี ที่ได้ทำงานร่วมกันที่สพดวัดบ้านแขมเจริญนะคะ แม่ครูสาแกเป็นคนที่ขยัน ตอนเช้ามาทำงานแกก็จะห่อข้าวมาให้น้องๆได้กินทุกๆวัน นอกจากนั้น ยังเป็นคนที่ขยันทำสื่อการเรียนการสอน และเป็นแบบอย่างที่ดีแก่น้องๆ ไม่ว่าจะเป็นการเรียน การสอน การพูด ซึ่งเด็กที่จบจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดบ้านแขมเจริญ ได้รับการชมและยกย่องตลอด ก็อยากจะบอกแม่ครูสาว่า ขอบคุณแม่ครูสาที่คอยดูแล ให้คำแนะนำอบรมสั่งสอนในการทำงานที่ผ่านมา ซึ่งทำให้เราได้ปรับตัวและก็ได้พัฒนาตัวเองขึ้น ขอบคุณค่ะ
แต่อยู่ในวันที่รู้ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรง วใจ